เราจะมาลอง บันทึกการซื้อสินค้ากันนะครับ เป็นการบันทึกซื้อสดซื้อของเข้าร้านของเรานะ ก็คลิกที่เมนูซื้อแล้วก็เลือกซื้อสดนะครับ หรือว่าจะคลิกจาก ไอคอนบนหน้าจอก็ได้ก็คือตัวนี้นะครับซื้อสด โอเค สาขานะครับ ก็ default ตาม user ที่ที่ล็อกอินเข้าระบบนะครับ เอกสารนะครับก็คือจะ auto running ให้นะครับ ตามรูปแบบที่เรากำหนดไว้ ในคลิปที่แล้วนะครับ วันที่นะครับก็คือวันที่ทางบัญชีนะครับว่า รับเข้าบัญชีวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เอกสารตรงนี้เป็นเอกสารที่เราได้จากทางผู้จำหน่าย เช่นเป็นอาจจะเป็นใบกำกับภาษีนะครับ ก็เลขที่ที่เราได้รับจากทางผู้จำหน่าย เช่น อาจจะเป็น ไอ เอ็น วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ วันที่ตามเอกสารนะครับสมมติเอกสารอาจจะลงวันที่ สิบสอง นะครับ แต่ว่าเรารับเข้าระบบที่ สิบสี่ นะครับ ผู้จำหน่าย ตอนนี้เรามีบริษัทขายส่งอยู่ครับ การป้อนผู้จำหน่ายนะครับ ก็สามารถใส่รหัส นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เวลาที่เราป้อนเนี่ยมันจะมันจะขึ้นให้เราเลือกนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ติดต่อกับใครนะครับ ผู้จำหน่ายอันนี้เราติดต่อกับใคร จะเป็นคุณ ติดต่อกับนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดค่าไว้ที่แฟ้มของผู้จำหน่ายก็ได้นะครับ เวลาที่เราป้อนปุ๊บมันก็จะดึงมาให้เรา เครดิตก็เหมือนกันนะครับ อาจจะป้อนในในแฟ้มผู้จำหน่ายก็ได้ แต่นี่เราซื้อสดครับก็เครดิต ไม่มีเป็นศูนย์วันนะครับ ผู้ขอซื้อก็คือ เป็นนายอนุชานะครับ ผู้อนุมัติเป็น นายอนบนะครับ แผนก แผนกแผนกแผนกบัญชีเป็นแผนกซื้อนะครับ แผนกขายแล้วกัน แล้วก็ถ้ามีหมายเหตุก็สามารถใส่หมายเหตุได้ ตามนี้นะครับ ตอนนี้การป้อนตัวสินค้า ก็คลิกตรงปุ่มเพิ่มรายการนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการ จัดทำใบสั่งซื้อเราก็สามารถอ้างอิงจากใบสั่งซื้อได้นะครับ นี่เราลองป้อนแบบป้อนรายการเข้าไปก่อน อันนี้นะครับก็ถ้าเกิดจำรหัสไม่ได้เลยให้กด Space Bar นะครับ ก็จะมีให้เลือก นะผมซื้อตัวนี้ลาเต้นะครับ ซื้อเข้ามาสัก หนึ่งร้อย กระป๋องนะครับ ตัวละสิบก็เป็น หนึ่ง หนึ่งพันนะครับ ถ้ามีส่วนลดก็สามารถใส่ส่วนลดเป็นบาทหรือเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคิดภาษีนะครับ ถ้าเป็นงานบริการจะมีเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้เป็นซื้อสินค้าก็ไม่มี พอซื้อเข้ามาปุ๊บมันจะเก็บไปที่ส่วนกลางครับ ตรงนี้มันจะขึ้นค่า default ตามสินค้าที่เรา คีย์นะครับ ถ้าจำได้นะครับที่ตัวแฟ้มสินค้าเนี่ย จะกำหนดที่เก็บเริ่มต้นให้ว่าของเก็บไว้ที่ไหน แต่เราก็สามารถเปลี่ยนที่เก็บได้ที่ที่หน้านี้นะครับ จะเปลี่ยนไว้ที่อื่นก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม ปุ่มตกลงและปิดอันนี้ก็คือหมายความว่า save save ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ปิดหน้าจอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตกลงเฉยๆเนี่ย ก็ save save สินค้าตรงนี้แต่ว่า ยังไม่ปิดหน้าจอคือรอป้อนข้อมูลตัวต่อไป อาจจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ป้อนตัวต่อไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตกลงนะป้อนสักตัวหนึ่ง ขนมปัง ไส้ถั่วแดง โค้กมาด้วย โอเคคราวนี้สมมติว่าอันนี้เราป้อนตัวสุดท้ายแล้วก็กดปุ่มตกลงแล้วปิดก็ได้นะครับ รายการที่เราป้อนเมื่อกี้ก็จะอยู่ในตารางนี้ละ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นสรุปนะครับว่ารวมทั้งหมดกี่บาทนะครับ มีภาษีเท่าไหร่นะครับ เป็นการคิดสินค้ารวมภาษีหรือไม่รวมภาษีครับ สามารถใส่ส่วนลดท้ายบิลได้ถ้ามีนะครับ แล้วก็จะมีรวมตรงนี้ต้องชำระกี่บาทนะครับ ตรงนี้เราจะเป็นชำระโดย เงินสดโอนเงินนะครับอาจจะเป็นโอนเงิน เก้าพัน หกร้อยสามสิบ บาทนะครับ ตัดจากบัญชีนี้นะครับ อันนี้คือการจ่ายเงินครับ หรือตรงนี้อาจจะมีเรื่องของ ค่าธรรมเนียมมาสมมติเราโอนเงินเราอาจจะเสียค่าโอน สิบห้า บาท เป็นรายการรายการเพิ่มนะครับ ถ้ามีค่าโอนปุ๊บ แปลว่าเงินเราต้องจ่ายเพิ่ม สิบห้า บาทครับต้องบวกเพิ่มเข้าไป อันนี้ก็ต้องเป็น เก้าพันหกร้อย เก้าหกสี่ห้า โอเคเราจะค่าชำระเป็นศูนย์ครับ โอเคเมื่อป้อนครบทุกอย่าง แล้วก็ กดปุ่มจัดเก็บนะครับ อ่า ก็โปรแกรมถามว่าจะให้พิมพ์เอกสารไหมก็ได้เอกสารที่พิมพ์ได้ในหน้าจอนี้ก็คือใบสำคัญนะครับ ใบสำคัญซื้อ หรือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของงานบริการจะพิมพ์เอกสารใบหักหนี้จ่ายด้วยก็ได้ ครับผมพิมพ์ใบสำคัญเข้ามาดูก่อนเข้ามาดูนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ใบสำคัญนี้จะเกี่ยวกับการบันทึกบัญชีนะครับแยกเป็นประเภทเพราะฉะนั้นเปิดว่าเรายังไม่ได้ ใส่ข้อมูลเกี่ยวกับบัญชี มันก็เลยไม่ไม่โชว์รหัสบัญชีขึ้นมานะครับ อ่านี่คือการบันทึกซื้อ สดนะครับผม